ZTV ช่วงนี้มาพร้อมกับการอัปเดตเรื่องราวการศึกษาของไทยกันที่มหาวิทยาลัยรังสิต เห็นว่าที่นี่เพิ่งเปิดสอนสาขาการตลาดระหว่างประเทศ และธุรกิจออนไลน์เป็นแห่งแรกค่ะ
จุดเริ่มต้นของการเปิดหลักสูตร ก็เริ่มต้นมาจากพฤติกรรมของผู้บริโภค ซึ่งต้องการความสะดวกอยู่แล้วเนี่ยเปลี่ยนไป เพราะนั้นการ ช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ย มีความนิยมอย่างกว้างขวาง หลักสูตรนี้นะคะผู้เรียนก็จะเรียนบริหารธุรกิจโดยเน้นการตลาดเป็นสำคัญ และจะเรียน IT ในส่วนที่จะต้องมาออกแบบเว็บไซต์ การเขียนเว็บไซต์เอง นักเรียนที่สนใจจะเข้าเรียนหลักสูตรนี้นะคะ ควรจะต้องเตรียมตัวในเรื่องของภาษาอังกฤษ เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นโปรแกรมนานาชาติทุกอย่างที่เรียนจะใช้ภาษาอังกฤษทั้งหมด
โลกสมัยใหม่พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว เราต้องก้าวให้ทันและล้ำสมัยอยู่เสมอ ทำให้เห็นว่าคนไทยเราก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะคะ